สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าเราอยู่ในพระธรรมลูกา วันนี้เราพูดเรื่อง พระเยซูทรงกำเนิด จากพระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด
พระธรรมลูกาบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงเจ็ด อยู่มาคราวนั้น มีรับสั่งจากมหาจักรพรรดิซีซ่าออกัสตัส ให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้จดทะเบียนสำมะโนครัว เมื่อคีรีนิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งปวงต่างคนต่างได้ไปขึ้นทะเบียนยังเมืองของตน ฝ่ายโยเซฟก็ขึ้นไปจากเมืองนาซาเรต แคว้นกาลิลี ถึงเมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮม แคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิด เขาได้ไปกับมารีที่เขาได้มั่นไว้แล้ว เพื่อจะขึ้นทะเบียน และนางมีครรภ์ เมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะประสูติบุตร นางจึงประสูติบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพัน และวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างให้เขาในโรงแรม
ในช่วงที่พระเยซูทรงประสูติหรือทรงกำเนิดเป็นมนุษย์เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง ในโลกนี้ หลายเรื่อง เรื่องสำคัญสำคัญก็คือการจดทะเบียนสำมะโนครัว เหตุผลที่ มารีโยเซฟต้องเดินทางจากนาซาเรต มาที่บ้านเบธเลเฮม เพราะทั้งสองคนนั้น เกิดในตระกูลยูดาห์ และบ้านเดิมเขาอยู่ที่บ้านเบธเลเฮม ด้วยเหตุผลนี้การจดทะเบียนสำมะโนครัวต้อง เดินทางจากเหนือลงใต้มานะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เขาต้องเดินทางกลับมานะฮะเพราะมีการ ให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัว ถ้าพูดง่ายๆเป็นเรื่องการปกครอง ในสมัยโรมันโรมันมีเขาเรียกมี ประเทศกว้างขวาง เพราะมีเมืองขึ้นมากมายหนึ่งในนั้นคือประเทศอิสราเอล นะซึ่งอยู่ในตรงนั้น ก็เพื่อเป็นการระเบียบเป็นการจัดเป็นการควบคุมในการบริหารจัดการที่ง่ายคือก็ให้มีการจดทะเบียนสมโนครัว อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสมโนครัวจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็มีการจดทะเบียนสมโนครัว แต่ถ้าเราพูดถึงการจดทะเบียนสมโนครัวเนี่ย คนยิวก็ทำกันมานานแล้ว นะฮะเขาทำมานานแล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวด้วยเหตุผลนี้คนยิวจึงเขาเรียกว่าไล่เชื้อชาติของเขา ไล่เผ่าพันธุ์ของเขา ไล่ที่มาที่ไปของเขาณปัจจุบันนี้คนยิวก็มีพศห้าพันกว่าปีอะ <coughs> นะเพราะว่าเขาไล่กันมาตลอดแต่ของเขาไม่เป็นทางการอยู่ท่ามกลางเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเขา นะครับแต่ตอนหลังเมื่ออยู่ในอาณาจักรโรมก็ให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วไปทุกประเทศทุกที่ทุกแห่งให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะฮะ เป็นการบอกเมื่อพระเยซูคริสต์มาก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับอันที่สองที่มี เหตุเกิดขึ้นคือว่าเป็นเหตุทำให้พระเยซูมาเรียโยเซฟจำเป็นต้องเดินทางมาที่บ้านเบธเลเฮม นะฮะเหตุผลเพื่อให้เป็นไปตามคำพยากรณ์ ว่าพระมาสีฮาเนี่ยจะเกิดที่ไหน จะเกิดที่บ้านเบธเลเฮม นะฮะไม่เกิดที่อื่นก็มีเหตุผลที่กล่าวมาเบื้องต้นว่าหนึ่งเนื่องจากเป็นชน เผ่ายูดาห์ และพื้นที่ยูดาห์ก็อยู่ในในอาณาเขตยูดาห์ ใน ตรงแคว้นยูดาห์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวตั้ง และในยูดาห์นี้ก็มีหลายบ้าน หนึ่งในนั้นคือบ้านเบธเลเฮม นะ ซึ่ง มาเรียโยเซฟก็เป็นคนที่นั่น ฉะนั้นโดยกฎหมายเขาจึงจำเป็นต้องเดินทางกลับมาจดทะเบียนสมโนครัว และพอมาถึงปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามารีก็ถึงเวลากำหนดคลอดพอดี และพระเยซูก็คลอดที่บ้านเบธเลเฮมตามคำพยากรณ์ของพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่เมื่อพระเยซูประสูติปั๊บเนี่ยมันก็มีอะไรอ่ะเป็น เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องและก่อให้เกิดความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอันดับแรกก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันที่สองเป็นเหตุทำให้เกิดเกิดการสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รับรู้ไม่เข้าใจ นะฮะมารีโยเซฟคงไม่รู้เรื่องนี้หรอกคิดไม่ถึงอาวางตรงไปมาคิดไม่ถึงนะครับไม่เคยวางแผนว่าจะมาคลอดที่บ้านเบธเลเฮมไม่เคยแต่เหตุการณ์บังคับทำให้เขาต้องมาฉะนั้นผมก็อยากให้เรามองเห็นภาพว่าเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเกิดขึ้นถ้าในพูดถึงการเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณ เมื่อใครก็ตามแต่ต้อนรับพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตชีวิตเขาจะเปลี่ยนใหม่ นะฮะทัศนะความคิดเขาจะเปลี่ยน พฤติกรรมเขาจะเปลี่ยน นะฮะอารมณ์ความรู้สึกจิตใจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปไงเปลี่ยนไปตามบุคลิกของพระเจ้าเปลี่ยนไปตาม พระคริสต์ ที่ได้มาสำแดงชีวิตให้เขาเห็น ว่าชีวิตในพระเจ้า ควรเป็นแบบไหนและอย่างไร น้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อคนคืออะไร นะฮะนั่นคือสิ่งที่อยากจะมองเห็นภาพว่าเนี่ยเมื่อพระเยซูคริสต์มากำเนิดก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุผลนี้เปาโลใช่ไหมจึงใช้คำพูดว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่นะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นะจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นก็มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมีการสำแดงน้ำพระทัยพระเจ้าเกิดขึ้นและจะตามมาด้วยเรื่องราวของผู้เลี้ยงแกะเรื่องราวของโหราจารย์ตามมาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเหตุที่มีการติดตามมามากมายนั่นก็หนุนใจให้กับทั้งหลายที่มองเห็นว่าเมื่อพระเยซูคริสต์บังเกิดที่ไหนที่นั่นจะมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการที่เราประกาศข่าวประเสริฐ นำคนให้พบกับพระเยซูคริสต์ เป้าหมายแรกคือ ทำให้เขามีชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่เขาจะมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเขาไม่พบกับพระเยซู ถ้าเขาไม่ให้พระเยซูเนี่ย เข้าไปบังเกิดในอยู่ในชีวิตของเขา ที่เราเรียกว่าการบังเกิดใหม่การต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตนั้นในเป้าหมายของเราเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐเพื่อให้คนพบพระเยซูและทุกคนที่พบพระเยซูและต้อนรับพระเยซูเข้าสู่ชีวิตชีวิตเขาจะเปลี่ยนใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น นั้นผมก็เชื่อว่าคนที่พบกับพระคริสต์จะเป็นแบบนั้นจริงอย่างน้อยคนที่เป็นพยานได้คือตัวผมเป็นพยานได้ เมื่อผมพบกับพระคริสต์วิธีคิดเปลี่ยน นะฮะคำพูดเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนทัศนะความคิดในการก้าวไปสู่อนาคตเปลี่ยน แต่เปลี่ยนในทางไหนเปลี่ยนไปทางที่ดี เปลี่ยนไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและทุกอย่างก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะเราเปลี่ยนไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทั้งหลายที่จะมีโอกาสได้พบกับพระเยซูตลอดเวลา และคนที่มีโอกาสได้พบกับพระเยซูก็ได้พบกับพระเยซูและใครก็ตามแต่ต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตชีวิตเขาจะเปลี่ยนใหม่เพราะพระคริสต์ได้บังเกิดในชีวิตของเขาแล้วจึงขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่า พระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อท่านเป็นอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ พระประสงค์ของพระเจ้าไม่เคยล้มเหลว
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ